สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกแคทลียาค่ะ น้องเค้กเป็นคนตั้งให้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ ตัวนี้แบบแบบใส่สองสีเนาะสองเส้นอ่าอันนี้ใส่เส้นเดียว นี่ค่ะ ก็น่ารักเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากขั้นตอนของการทำเกสรบัวเสร็จแล้ว วิธีทำเกสรบัวที่เป็นเฉพาะตัวสีม่วงตัวนี้นะคะ ตัวเดียวนะ อยู่ที่ช่องของแม่นิดน้องเค้กนะคะ ค้นหาคำว่าวิธีทำเกสรบัว ต่อด้วยแม่นิดน้องเค้กก็จะขึ้นมาค่ะ ทีนี้เมื่อเราทำเกสรบัวเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้มาตัดริบบิ้นที่ความยาว สี่สิบเซนติเมตร ถ้าใครจะประกบสองเส้นก็ตัดมาเป็นคู่แบบนี้ แล้วก็นำมาสอด อันนี้คือพวกแม่นิดสอดไว้หมดแล้ว แม่นิดมาสอดตรงนี้ค่ะ เข้าไป นี่วิธีทำเกสรบัวตัวนี้อย่าลืมนะคะ ไปดูที่ช่องของแม่นิดน้องเค้กเนาะ ความยาวในการทำเกสรบัวตัวนี้ก็อยู่ที่ หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ความยาวของริบบิ้นจำนวนสี่เส้นเนาะ โอเค เมื่อเราสอดครบแล้วแบบนี้ เราก็จะมาทำเกสรแบบนี้กันค่ะ ทีเนี้ยในขั้นตอนการสอดแบบนี้นะคะ ถ้าสีไหนอยู่ข้างนอกนะคะ ก็จะได้มาโชว์อยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะแม่นิดเลือกที่จะเอาสีขาวมาโชว์นะคะ นี่ก็จะทำเป็นอย่างนี้นะคะ เกสรซ่อนกลิ่นนั่นเองแบบนี้ก่อนนะคะ บิดแบบนี้แล้วก็สอดลง อ่ะเกสรบัวด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้อ่าตัวนี้มาบังแล้วค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ นี่ ก็บิดริบบิ้นขึ้นมาให้มันถูกต้องแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลย หลายคนอาจจะทำเกสรสีอื่นก็ได้ แต่วันนี้แม่นิดอยากทำสีม่วง เพราะว่ามันจะได้แบบใกล้เคียงกับดอกแคทลียา ส่วนใหญ่เราจะเห็นแคทลียาจะเป็นตรงกลางสีม่วง แล้วก็ด้านนอกสีขาวเนาะ ก็เลยหยิบม่วงมา นี่ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ แม่นิดจะไม่ได้พาทำทั้งแปดเส้นนะคะ เพราะว่าคลิปของแม่นิดน่ะ ถ้ายาวมากมันจะอัพไม่ขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าหน่วยความจำของโทรศัพท์เริ่มที่จะเต็มแล้วค่ะทุกคนนะโอเค เสร็จแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำแบบนี้ครบทั้งแปดเส้น พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นเลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นลอดสามไปเลยนะคะทุกคน แบบนี้นะ นี่ค่ะ ลอดไปตรงๆนะคะ ลอดสามค่ะ ปึ๊บ อย่างนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเจอกันค่ะ สอดครบเรียบร้อยค่ะ เราก็พลิกกลับด้านมาดึงจัดกลีบตรงนี้ถ้ายังลงไม่กระชับก็ดึงอย่างนี้นะคะ ดึงเส้นนี้ก็กระชับตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆดูเอานะคะทุกคน และในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราจะให้ดูว่าเราจะเสียบ เราจะสอดตรงไหน ตรงนี้นะคะ นี่นะ ที่เป็นกลีบสีม่วงด้วยนะ บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เสร็จแล้วก็โค้งปลายริบบิ้นลงแบบนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ละค่ะ ตรงที่เราสอดนำร่องให้ดู นี่นะ ค่อยๆจัดริบบิ้นนะคะ อ่า อ่า โอเค นี่จ้า ก็จะได้สีขาวขึ้นมา พอเราเอาสีขาวออกด้านนอกเนาะ ถ้าใครอยากได้สีไหนก็ขึ้นมาตรงนี้ก็เอาสีนั้นออกด้านนอกนะคะทุกคน ตอนที่เราสอดริบบิ้นเพิ่ม แบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้งลง แล้วก็นำมาสอดนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะ กดสต็อป กด stop คลิปไว้ก่อนนะคะ สงสัยวันนี้แม่นิดหิวข้าว <laughs> พูดผิด นี่ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยจ้า กด stop คลิปไว้ก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเจอกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงจัดกลีบให้สวยงามให้พอดีกันนะคะ และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะมาทำกลีบถัดไป กลีบด้านล่างกันจะสอดลงตรงนี้นะคะ สอดจากด้านล่างขึ้นมาก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายขึ้นนี่ค่ะ เราจะสอดลงตรงนี้นะคะ วิธีนะคะ บิดริบบิ้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เป็นกรวยแหลมๆนะคะ แล้วก็บิดลงแบบนี้แล้วก็หมุนก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็สอดลงตรงที่เราสอดนำร่องให้ดูนะคะ นี่จ้า ถ้ามันเด้งหลุดเราก็มาจัดใหม่ แล้วเราก็ค่อยๆดึงค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ขั้นตอนนี้ แต่ว่าไม่แน่นมากนะ เอาพอกระชับนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย โอเค กลีบที่สองนะคะ ก็สอดลงเหมือนเดิม แล้วก็หมุนเหมือนเดิม บิดแบบเดิมนะคะ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ แล้วก็สอดเลยค่ะ ระวังริบบิ้นบิดตรงนี้นะคะ นี่ ค่อยๆทำค่ะทุกคน เอ๊ะ เห็นไหมเป็นอีกแล้ว แต่ว่าก็พอจะบิดได้ เห็นนะคะ จัดแบบนี้ ค่อยๆดึงแบบนี้มาแล้ว ค่อยๆ จัดแบบนี้แล้วค่อยๆดึงลงมาทีละนิดนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ สอดแบบนี้ครบทั้งแปดเส้นก็ดึงให้กระชับนะคะ อย่าให้หลวมนะคะ กลีบตรงจุดนี้ไม่งั้นจะโคลงเคลงได้เนาะ ในขั้นตอนถัดไปเราก็จะสอดริบบิ้นขึ้นมาเก็บแบบนี้นะคะ ย้อนลง โค้งแล้วก็โค้งลงแล้วก็สอดย้อนขึ้นไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ชิดเลยนะคะ ค่ะ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ แบบนี้นะ ค่อยๆสอด บังคับปลายริบบิ้นออกมาด้านนอกเนาะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาเจอกันค่ะ โอเค สอดเก็บเรียบร้อย ในขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะมาทำกลีบสุดท้ายกัน สอดลงตรงนี้นะ นี่นะคะ บิด มุมแหลมหนึ่งครั้ง แล้วก็โค้งลงอย่างนี้เลยค่ะ โค้งสอดง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ สอดลงตามที่เรามาร์กไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ ริบบิ้นเราเหลือพอดี มากๆ ดูอีกทีนะคะ บิดแบบนี้ แล้วก็โค้งแบบนี้ แล้วก็ สอดลงตรงนี้เลยนะคะ กดเบาๆนะคะ กดประคองไว้เบาๆ แล้วก็ค่อยๆดึง ก็จะได้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทำกลีบด้านล่างครบก็จะได้ฟูๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็สอดเก็บริบบิ้น อันนี้ไม่ได้ตัดมาพอดีมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เผื่อแล้วเผื่อขาดเนาะ เส้นถัดไป เออครั้งถัดไปตัดที่ สี่สิบห้า เลยแล้วกันเนาะ พอดีไม่ได้ตัด ประมาณว่าทำเส้นเดียว สี่สิบ มันพอดี พอสองเส้น สี่สิบ มันปิ่มเกินไป ต้องเป็นสองเส้น สี่สิบห้า เนาะ ถึงจะพอดีนะคะ จัดเก็บเรียบร้อยค่ะ พลิกกลับด้านมาดูด้านข้างก็จะฟูๆ ด้านบนก็จะโชว์สีขาวตรงมุมนี้ ลองเล่นสีดูค่ะ สีไหนตัดกันสวยงามเอามาอวดแม่นิดด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ